พระเอกหนึ่งพลันชัย เมืองเกินร้อยบอกคอย เป็นตั้งต่อ รอฟังเสียง ทั้งสำเนียงวาดก่อนศิลามอ่อนได้สำได้ในน้อง ละสิบนิ้วยอยกไว้ กลับมาต่อ หากมีผิดหวังเป็นแฟนมวล เม็ดซอยอภัยบ่ได้ เป็น ยังอยากเห็น อยากเจอ หน้า เป็นเก่าใหม่ อะไรลา ให้บางเมื่อบอกมีโม โอ้ยแฟนเอ้ย หมายหัวใจอยากมาโย มีบริแนบไป ในความใจ ให้จือจำในน้อง และใส่เลืองเลืองคือจังน้ำอยู่ในทางวาลีหลวง ความหักห่วงจากแฟนๆส่ง มาได้นอมาของ บอกเคยมองไปทางลายมันโอบละนนหัวใจ ในความใจบ่ลืมง่าย เป็นเอ่ยเป็น หักคือเก่าเด้อลายลายจำความหมายที่ก่อเกิด ทุกวัน เมื่อ บ่ห่างลาแน่นอน โอ้ย แฟนแฟน สวัสดีพี่ยาด้วยนะครับ สุนทรพร้อมกับน้องๆขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้า ลูกๆทุกคน
หม่อมฉัน กับน้องนิกีขอถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ข้าพเจ้าเอามาทั้งสามขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายค่ะ
ลูกชายของแม่ถึงหาพระองค์ และอำมาตย์สาวสนม ขึ้นเฝ้าพ่อกับแม่สิมีเรื่องปรึกษาลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่ มีเรื่องอยากสิปรึกษากับสุนทรพร้อมกับน้องๆเนาะพระเจ้าค่ะ
คือจิตสิดอกสุนทร สุมือสุวรรณน่ะ พอก็ไม่ได้ออกไปเยี่ยมเยียนเทฟ้าประชานาราชอยู่บ่ได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้ พ่ออยากให้เจ้าของทั้งน้องๆและก็อามาตย์ให้คนทั้งหลาย ออกไปเยี่ยมเยียนไพฟ้าประชานาราชแทนทอง ว่าเขาสิอยู่เย็นเป็นสุขหรือบ่สนองลูก
บ่อยู่นี่เสด็จพ่อเสด็จแม่ ใส่สุนทรพร้อมกับน้องๆและอมาตย์ไทยคุณ ออกไปเยี่ยมเยือนไพฟ้าประชานาราชแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นบ่เจ้าค่ะ
ถูกต้องละสุนทร
ถ้าเป็นจังสันสุนทรกับน้องๆกับบังคับพระทัยของเสด็จพ่อเสด็จแม่ดอกพระเจ้าค่ะ
แต่ลูกชายของแม่เจียวเดินทางแม่เจพรพวกเจ้าทุกๆคนนะลูก
พระเจ้าค่ะ
แม่จึงมีคำเว้าเพียงบางเบาเว้าต่อ สาธุพรทรงให้ ให้จิตต้องว่าทองเถิง ต้องพยาธิบาดให้ไกลห่างทางที่เดิน อย่ามีเกินติดขา ระวังเดินดงดาว ไปดีเด้อเด้อเท้า สุนทรแม่เอิ้นสั่ง พอจะเข็นเป็นยาตอง มันดาเจ้า ที่ทรงพร ลูกแม่ เอ๋ย ยังเดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะลูก
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เอาละอามาเจมอามาจุ้ยอามาแขก
พระยาค่ะองค์ชาย
พวกเขาจะเดินทางไกลไปเยี่ยมราษฎร ให้อามาจุ้ยนี่อามาเจมอามาแขกเตรียมเสบียงอาหารในพวกในการเดินทางเด้อ
เรื่องนั้นองค์ชายไม่ต้องเป็นห่วงพระยาค่ะ เอามาทั้งสามแขกจุ้ยเจม จะเตรียมเสบียงอาหารให้เรียบร้อยพร้อมทั้งยานพาหนะให้องค์ชายได้ไป แต่ว่า มีผู้ใหญ่กับมีผู้น้อย ผู้น้อยๆองค์ชายกีตาร์นี่ สิขี้หยังพะยะค่ะ ใส่สามล้อวะใส่สามล้อวะพะยะค่ะ สองล้อ ใส่สองล้อ
พิเศษสุดผู้สาว
สามล้อวะ ส่วน จีบสาวนาฮาน นี่พอผม โดยพระเอกหนึ่งพระลานชัย